สวัสดีครับ นี่ Black Lightning นะฮะ เออ มาพบกันกับเกม Fatal Frame ภาค สี่ วันนี้ผมอยู่กับน้องสาวของผมด้วยนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม เออ ก็ Fatal Frame บางคนอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วบ้างนะฮะ มันเป็นเกมถ่ายรูปผีนี่แหละ เพียงแต่ว่าเออผีแม่งจะโผล่มาให้เราตกใจ ไม่มีอะไรหรอก แค่ถ่ายรูปอ่ะ easy
Normal
น้องมึงใจมากเลยนะเว้ย มึงใจอยู่ตรงที่ว่ามึงไม่ใช่คนเล่นเนี่ย เย็ดกล้าท้ากล้าลองนะฮะ
เราจะรออยู่ห่างๆ
มึงห้ามวิ่งหนีอ่ะ เอาจริงๆล็อกประตูห้องเรียบร้อยแล้วมึง โอ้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 เมาเมาเมาไปก่อนใครเด้อโอ้ลูกเป็นไร
<laughs> ยัดเอาไว้
<laughs> ยัดเอาไว้อบอุ่นเว้ย
ยัดเอาไว้
เออ คือเมื่อกี้มันเกิดปัญหาขึ้นฮะ ก็เมื่อกี้ลองอัด
หลังจากที่เราอัดเฟลไปรอบหนึ่ง
<laughs> อัดไปรอบแล้ว เสียงมันจะมาช้ากว่าภาพนะ
แต่รอบนี้
แล้วแล้วแบบว่าประมาณว่า
まどか、
ยังไงเดียว
なんか思い出せた？
เนี่ย มันตรงเนี้ยไม่ควรจะมีเสียงอะ
ううん。
แล้วแล้วแล้วภาพเนี่ยมัน
ずいぶん前のことだし。
สั่นมากเลยเท่าที่เห็น มันแบบดูสิ
私たちごにんが映ってい たのは、
slow motion มาก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่า
確かにこの建物ね。
นะ
มันข้าม cutscene ไม่ได้ฮะ มัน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 ข้าม cutscene ไม่ได้
ねえ、美咲。
แล้วคราวนี้ก็ต้องทนดูไป
本当にここに来ればよかったのかな。
นะ คือ
สนุกเลย
写真の場所でも何も思い出せなかったし。
อี cutscene ที่มันควรที่จะหลอนๆน่ะ เสียหมดเลยฮะเพราะอีสองตัวนี้แม่งเดิน
もう私の言う通りにしてればいいの。
slow กันอยู่นะฮะ
เดิน
ทำไม
まどかもあんな風になりたいの？
เดินชมมากไปเลย
ดูดูแม่งเดินทอดน่อง ขาขวา ขาซ้ายแล้วก็จะมีเสียง
私たちを見てしまった。次は私たちの番よ。
กรีด ขาซ้ายแล้วก็ ขวา
神隠しがあったごにんは
แล้วก็
เป็นถ่ายละครอยู่เว้ย
順番という
ซ้าย
นี่เหมือนมันถ่ายละคร
ถ่ายละครอะไรนี่มันเกมบั๊กเห็นเห็น ไม่รู้ว่าเข้าไปเล่นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ
สนุกก็ดี
พยายามพยายามกด
ผีไม่ค่อยๆมา
<laughs> ค่อยๆดึบมา
そういえば、
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หนวกหูนิดนึง
この感じ。
นี่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรดีโอ๊ย
どこに連れて行くの？連れて行かないで。
ก็จะว่าไงเดียคิดซะว่าเป็นการ spoil ด้วยเสียงนะฮะ เวลาเจอ cutscene อะไรน่ากลัวน่ากลัวจะได้ไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไปอ่ะอันนี้เป็นความตั้งใจของผมเองแหละไม่ใช่อะไรหรอก เห็นไหมเห็นไหมไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเฮ้ยนั่นพี่โน้ตปะ
<laughs>
<laughs>
แล้วก็เครียดคิดบทไม่ออก
น่าขึ้นมา บอมแม่แย่แล้วนะ นี่มุมนี้เธอสวยเหลือเกินอ่ะ
โชว์แผ่นหลัง
เธอก็ขมุบขมิบปากบอกว่า
เธอพูดช้ามาก
อย่าราใน เกลือ <laughs> ทำไมไม่อ้าปากวะ
<laughs> มันมัน โคตรกล้ำมันโคตรกล้ำเยี่ยม
Stop it <laughs> หันไปหันไป ไปไปไปไหน
<laughs> เขาก็หันกลับมา
จะเอ๋
ลอยไปแล้วเป็นลอยไปอ่ะ
เดินไปครับชุดชั้นในสีดำด้วยนะฮะแม่งเร้าใจที่เป่งเลยทำไมเธอใส่ชุดบางจังวะนี้จะใส่มาเลยนะ <laughs> เฮ้ยเหมือน เฮ้ยโอ้ยเคี้ยกูตกใจหน้านี่แหละ
ไอ้นี่ทิ้งเหรอ
โดนทิ้งแล้วไม่อยากถูกทิ้งแล้วก็เกิดใหม่แอร์เทรนซี่อย่าไปเป็นวิญญาณอยู่แถวนี้เลยนะกูขี้เกียจถ่ายรูปมึง
อย่ามองดิหลอนว่ะ
เออ <laughs>
มึงเปลี่ยนหน้าขึ้นมานะ
ความรู้สึกนี้ความรู้สึกมันทำทำไมนั่นเหรอ
ดูดิเหมือนลอยอ่ะ
ขาซ้าย ขาขวา มองมองขาอ่อนดีๆฮะมองขาอ่อนดีๆฮะ
เดินแบบ เดินแบบเว้ย
ถ้าใส่แว่นซะหน่อยนี่ใช่เลยนะ รสนิยมส่วนตัวออกมาละ เออภาพไม่ชัดอ่ะ
วิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภาพมัน เยสภาพมันเร็วขึ้นนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หน้ากากแก้วนะฮะนี่คือหน้ากากแก้ว The Origin นะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นอะไรนะนัตสึเมะมายะปะนั่นจำสกุลปะ
จำไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันนะเมื่อไหร่กูจะเล่นวะ
รอไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินดิ เดินดิเดินดิ เล่นได้แล้วใช่ไหม เอ้ยมัน cutscene อยู่ที่หว่ากูก็อุตส่าห์นั่งเดินเชี่ยอะไรวะเอออุ้ย สวัสดีครับเจ
ตรงตามพอดีเลย
เอ่ออี อี
อินโทร
intro อะไรอินโลอีอีอิทิโร chapter ประมาณว่า
อินโทร
ภาค intro มัน <laughs> คือเอ่อภาคนี้ประมาณว่า กูเดินตัวไหน
อินโทรชัตเตอร์เนี่ย
intro มันจะต้องแกสะกดผิดแล้วเมื่อกี้มันเป็นมันเป็นชื่อคนชื่ออีนางนี่แหละแต่ว่าเราสะกดไม่ออก ประมาณว่าภาคเนี่ยเขาจะมี นางเอกให้เล่นกันอยู่ห้าคน เฮ้ยหันหน้ามาหน่อยได้ไหมจ๊ะน้องสาวอ่ะ
ยังจับหน้าอกตลอดอะ
รู้สึกคับอกคับใจเหรอจ๊ะให้พี่นวดให้ไหมทุย แม่งกูหื่นละ เดี๋ยวเมาส์ใช้ไม่ได้นะฮะ
มึงรู้ มึงรู้ตัว
เมาส์ใช้ไม่ได้กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเดินได้กูทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากขับอกขับใจอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ยมันย่ำเท้ามีเสียงด้วยเว้ย เย็ด สำรวจ มี ภาพวาด อยู่บนนี้
ดีไหม
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
พร้อมกับมองเข้าไปแล้วค่อยๆ
มึงอย่าเพิ่งมาหลอนตอนเปิดเกม ถ้าหลอนแต่เปิดเกมมันก็หลอนจนจนเบื่อดิ ไม่ไหวแล้วออกจากบ้านเถอะ open ล็อกแม่ง
พร้อมพบล็อก
<laughs> โคตร basic อะ <laughs> โคตร basic อะ
มันเป็นอะไรที่ธรรมดา
ใช่
พร้อมเตือนไปที่กระจก
เสียนอกจากเก้าอี้นี้ศาสตราจะเคยนั่ง ยาลาไนกะ พอละพอละเราจะเดินไปนะฮะ
แล้ วแล้วแล้ว
บางคนยังไม่ เฮ้ย มันมันเดินเร็วๆได้ กดชิป
นี่เร็วแล้วเหรอ
ใช่ใช่ ดูสิ ซ้าย ขวา ซ้าย แต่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 ซ้ายขวา
ไม่
ซ้าย เฮ้ย อะไร มึงอย่าทำกูหลอนดิ
แม่มีหน้ากากนั้นด้วย
มีหน้ากากนะฮะ เฮ้ย มันต้องมีของลับแน่ๆเลย เราต้อง เดินมาอยู่
ก็มีอะไรตรงมุม
ใต้บันได
น่ากลัวตรงมุม
กูไม่ไหวแล้ว กดอะไรได้บ้างวะเนี่ย หน้ากากนั่นเหรอ
น่ากลัวว่ะหน้ากาก
มึงห้ามวิ่งหนีอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ
ไม่หนีหรอกกูนั่งแค่นั่งปิดตานิดหน่อย
อ้าวแม่ง ประตูนี้ เปิดมัน
ลัก
ล็อกฮะ
ลัก
ยกหัวเร็ว โอเค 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 เราจะไม่นอกเรื่องนะ เราจะ เดินไปอ่ะ เดินไป สำรวจไปเรื่อยนะฮะ
คิดถึงตอนเล่นไอ้นี่เลยพี่ว่า พี เอส พี เอ พี
เล่น พี เอส พี มันจะไปได้อารมณ์อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนมันขึ้นไม่ได้หรอวะ
ก็ไปเดินมาแล้วก็เดินไปดิอุ้ย
กูกลัวอีทางเนี่ย มึงไม่เห็นหรือว่าเป็นทางยาวอ่ะ
มึงไม่ได้เล่น
เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะอีหยัง
มึงไม่ได้เล่นไง
มึง มิซากิ
อ๋อไอ้ไอ้ที่มัน
นี่นี่นี่คือมาโดกะใช่ไหม ไม่ใช่
ที่มันลอยไปเมื่อกี้คือ มิซากิ
มิซากิ ซูซูกิ
ส่วนอันนี้คือพระแม่
กะแม่คนที่มีหน้ากากแขวนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด เฮ้ย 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 จัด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 
ว่าจะมีอะไรโผล่มาหลังหน้ากาก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว กด อ่า กด ประมาณว่าให้กดวิ่งฮะ ผมก็ค้นพบแล้วนะฮะว่ากดชิปเป็นการกดวิ่งนะ ฮะ ใช้ อี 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 อีแป้นหมุนอะเห็น เห็นแป้นหมุนด้านมุมขวาบนใช่ไหมฮะ อีแป้นหมุนสำหรับจอยอะจอย จอย จอยเพทูอะ แล้วกูมีที่ไหนอะฮะ มึง มึง
สนุกเลยอ่ะ
มึงจะให้กูหมุน ดับเบิลยู เอส ดี พร้อมๆกันเหรอ แล้วที่มี Tutorial แปลว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
ก็ลองใช้ปุ่มมันดีอู้
หนี
<laughs>
เดี๋ยวลองใช้ปุ่มก่อนคือมันหันหลังกลับไม่ได้อะฮะ
เอ๊ะ
เขาให้สำรวจอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำไมแม่งหน้ากากหลอนจังนะ
มันบอกว่า หน้ากากพวกนี้เหมือนกับมีชีวิตนะ
อืม
แล้วอย่างนี้เวลากู กูจะ หมุนอีแป้นสามร้อยหกสิบองศานั่นยังไงฮะอย่างมากเวลาหันก็หันได้แค่เนี้ยแล้วก็วิ่ง แล้วก็หัน
อ๋อเขารู้แล้วว่าที่มันทำไมมันช้าๆว่ามันเป็นนี่แน่เลย
เป็นเพราะคีย์บอร์ดนั่นเหรอ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวเกมมันไม่เล่นกับนี่หรือเปล่า
ไม่ได้เล่นกับคอม
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าพวกอีจูออน
อันนั้นก็วีอ่ะ
เออแม่งมันก็ ก็ช้า
แต่บางคนก็เล่นแล้วโอเคนะ
แต่เราเล่นไม่โอเควะ
เจอ
เครื่องไม่กาก
กูว่าเจอทีนี่แน่ๆเลยเฮ้ยแล้วเรามาเดินวนอะไรอยู่ตรงนี้วะอ๋อฝึกหมุนตัวอยู่
หมุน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 
ไม่ไม่ไม่ใช่เวลามาตลก
ดีนะที่เปิดไม่ออก
<laughs> กูปวดขี้ ห้องน้ำห้องน้ำ
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูไม่อยู่แล้ว
เชียไม่เปิด อะไรก็แค่ไฟฉายอ่ะ มึงไม่เคยเล่นอารันเวกเหรอ
ไม่เคย
ไฟฉายอ่ะส่องผี
รู้สึกว่าประตูมันจะปิด
ปิดได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเธอเดินมาใกล้ๆไฟฉายเร็วมุมกล้องยิ่งต่ำๆอยู่
เขาว่ามันต้องมีทางที่ไฟฉายมันส่องไป
คือกูว่ากูต้องเดินเองอะตรงเนี้ย มาโดกะมิสกิ flashlight อ๋อมานี่นี่ชื่อมาโดกะเขาพูดว่ามิสกิ flashlight light
ทำไฟฉายตกเหรอ
มิสกิทำไฟฉายตกงั้นเหรอ
これ。
นี่มันอยากแปลให้ แม่งเช้าเสียงมาก่อนภาพอีกแล้ว เสียง spoil ภาพ
นี่มัน แท่ง
จินเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเมื่อกี้นึกว่าแม่ง
เขาเรียกว่าชาร์ปแสงอะเดี๋ยวนะ The Fed Light Fed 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 Light <laughs> A I Your View Mode to Control อ๋อนี่อันนี้มันคือเครื่องวิวนี่เอง เครื่องเครื่อง V นี่เอง
วี อะไรวะ
นี่ไง The V Mode
วี โหมดคืออะไร
V Mode ก็คือ จอยจอยของไอ้เครื่อง
รีโมท
V ไง คือเกมเนี่ยมันสร้างขึ้นมาให้เครื่อง
อ๋อ
V
อ๋อ
กูพลาดแล้ว
กำลัง <laughs> รีโมทเลย
ผีมานี่มึง
สนุกก็ดี
มิสกิ ไม่อยู่ที่นี่ มิสกิ
เมื่อกี้ไม่ต้องเข้าประตูแล้วมึง
มิสกิแม่ง
ยังไงกูกลับไปละแม่งเข้าประตู
美咲。
มิสกิ มิสกิ เฮ้ย
บ๊ายบาย
美咲。
เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าไปทำไม
บายบาย
หรือว่าบ้านหลังนี้
พี่กลัวเห็นคราบเลยตรงนั้นปะ
ทำไมก็แค่
นึกว่าคราบเลือด
รอยแตก
วิ่งสยองจริงเลย
อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ย
มันไม่ใช่อพาร์ตเมนต์แล้วมั้ง
มันจะต้องเป็นสถานที่ของเบะม่วงอย่างแน่นอนนี่คือ อาร์ โอ นิภาค ภาคต่อนะแล้วก็ยังจะเป็นหน้ากากแก้ว <laughs> หน้ากากแก้ว The Origin อีกต่างหาก เป็นเกมอะไรที่ดีขนาดนี้โหมากูขำไม่ออกแน่ๆเปิด
เปิดได้อยู่แล้ว แหละ
I have to go after เฮ้ยเปิดดิ เฮ้ยมึงเปิดดิ เดี๋ยวเปิดสิบหกรอบ <laughs> เกินเข้าไปได้
เฮ้ยแม่มีลูกศรชี้ด้วยเว้ย
ไหนวะกูไม่เห็นนะช่างมันเถอะ
นั่นน่ะน่ะ ลูกศรชี้
มันก็แค่ป้ายโอ้คิดมากมันก็ทางเดิมดิ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมึงจะดึงออกมา
เออต้องกลับไปทางเดิมเลย
เฮ้ยถีบแม่งเลยเราเสาแกง อ่าของไฟก่อนที่นี่คือ
ここに鍵があるかも。
เอ๊ะเออเธอบอกว่ากุญแจ กุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่ง
อ่านไม่ทัน
ใช่ใช่เธอต้องการกุญแจนะ
มันจะหาได้ที่ไหนวะ
เชี่ยกู
แล้วก็ไม่เปิด หนังม่านแม่ง
ต้องอยู่แถวๆหน้ากากพวกนี้แหละ เฮ้ยพวกเธอ
เดี๋ยวแม่งหันมายิ้มให้ก็จะย้อนมึง
เฮ้ยได้ดูเวลาเปล่าวะ ว่ามันกี่นาทีแล้วอ่ะ
ไม่ตกเลย ถ้าอยู่ตัดไปไม่ต้อง
ไม่ต้องสงสัย
<laughs> ไม่ต้องตกใจเลยอะ
ใช่ใช่ใช่มันจะครบสิบห้านาทีแล้วผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆจนผมจะกลัวนะฮะ
เอออยากจะบอกว่าเจอผีแค่ทีเดียวเลิกเลยอะ
คือคือคือหาจุด save ก่อนอ่ะ ถ้าถ้า save ได้นี่เออ part
หลอนว่ะไอ้พวกหน้ากาก
<laughs> เดี๋ยวถ้าหาจุด save ได้นะ เออ